กราบสวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สังกะรีไบเกอร์ครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกมงูยักษ์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เป็นราชางูเหมือนเดิมครับผมดูดิคะแนนโคตรสูงครับ อันดับ1คะแนน40,000 41,000ครับผม40,000อ่ะ อันดับ2อยู่ที่20,000อ่ะทิ้งห่างโคตรๆนะครับผม คือแบบ รู้สึกว่าผมโคตรเก๋าอะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยาก เป็นสปอนเซอร์เนาะให้ เล่นเกมในแอปหรือว่าอยากให้ รีวิวเกมอะไรก็เสนอมานะครับผม ก็ ราคาคุยกันได้ครับผม นี่ก็เล่นแบบ ชิวๆอะครับดูดิ คือตอนนี้คะแนนสูงสุดในเกมแล้วครับตอนนี้ 41,000 ไม่ใช่สูงสุดในเกมดิในตอนนี้นะครับใน เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โคตรสุดนะครับ โคตรทิ้งห่างอะครับดูดิ งูนินจามันโคตรสุดอะ คือผมชอบไอ้ตรงเนี้ยเวลาเราปล่อยจอยสติ๊กใช่ไหมล่ะ มันจะมีจับเวลา3วิแล้วมันก็จะอันนี้อัตโนมัติอะ มันจะบังคับเองอัตโนมัติอะครับ โคตรดีอะ ชอบตรงนี้แหละ เราสามารถปล่อยมือให้มัน บังคับเองได้นะแต่ว่าเวลาที่คนจะมาฆ่าเรามันอาจจะหลบไม่ทันนะครับ มันจะได้แค่ตามหาอาหารกินแล้วก็หลบ พวกงูพวกอะไรเงี้ย ได้ เดี๋ยวผมจะเชือดงูให้ดูสักหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เล่นมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนี่เมื่อยแล้วนี่ อยากตายแล้วครับ ไม่มีใครมาฆ่าผมเลยอ่ะ คือไปตรงไหนก็มีแต่คน หนีอ่ะดูดิเนี่ยอยู่ดีก็มาตายเองอะครับ คือผมไม่ได้ฆ่าเขานะ13มงกุฎครับผม ถ้าครบ18มงกุฎเมื่อไหร่ไม่น่าครบแล้วผมนะ งูอะไรไม่รู้หน้าหมูของผมนี่งูหน้านินจาครับผม บ้าบอจริง ดูดิไอตัวนี้มันวิ่งมาตายเองอ่ะอุ้ยตายโอ้โหผมตายครับผม เกมครับโอ้โหอันดับหนึ่งฮะ42,000ครับผม <laughs> ตายครับผม มาดูว่าโอ้โห42ตันครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คะแนน อันดับหนึ่งนะจ๊ะ โคตรสุดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสังกะรีเบเกอร์สวัสดีครับ